สวัสดีครับสวัสดีครับโอ๊ต
แต่มาหวัดดีเลยเดี๋ยวแมวมาตาก็ไม่ขึ้นวะโอ้
อะไร
กดละ มันไม่ขึ้นเนี่ยเนี่ยอยู่ดีมาด่าไก่ตั้งแต่เริ่มเนี่ยโอ้คนนี่ไม่ดีนะเนี่ย
คนรู้ว่าคนชื่อ Maku อะมันสร้าง
อ้าว เนี่ยเล่นครั้งแรกนะเนี่ยรู้เปล่า
อะไรจริงอันแรกจริงครับ
อ้าวกู
จริงครับจริง
กูแต่งมาหน้ากลมไม่ใช่เหรอไอ้กลมเหี้ยอะไรกูแต่งหน้าเหลี่ยมนะสัส
ไม่ได้โม้
โอ้ย
ไม่ได้โม้ครับ
พร้อมแล้ว ไปแอบเล่นมาสองตาเฮ้ย ชิบหาย เอ้ยไอ้เหี้ย เอาเฮ้ย เอาว่ะแม่งตัวกูกูรู้จักตัวเดียวจะพระเอก พระเอกแม่ง
อีโก้มึงอ่ะอีโก้ไอหัวฝอยทองนี่ เออเข้าไม่เข้าหาพ่อล่อแม่
โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยมาเตะไปเจ็ดประตู
โคตรไก่
มันเก่งกว่ากูอะไอ้เหี้ยด่าไก่เพราะมึงกระด่ากูด้วยไอ้เหี้ย
อ่ากูไม่ได้ด่ามันกูด่าไก่ที่หัวเหลืองเท่านั้น
เฮ้ยทำไมเป็นกันวะ บอลแม่งลอยไอ้สัตว์ ไอ้สว่านเดี๋ยวกูอีโก้โชว์เอาเฮ้ยพระเอกต้องอีโก้ตาต้องเป็นตาต้องแบบ ตาเบียวๆไอ้เหี้ยดูตาตา เหี้ยน่ากลัวสัส เฮ้ย โอ้ยทำไมทุกคนมีตัวเก่งจังตัวกูก็เก่งเหมือนกัน
น้องอยู่นะดูดูสแตทที่ร้องดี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 อีอี
ไอออนแม่งแอบเล่น
เฮ้ยใครแอบเล่น
ไอออนแม่งแอบเล่นไอออนแม่งแอบเล่น
เพิ่งเล่นวันนี้
ขี้โม้เนี่ย เพิ่งเล่นวันนี้มึงก็เล่นทั้งวันไอ้สัส
<laughs>
เฮ้ยส่งมาเฮียกูแย่งบอลกูสุดโหด เอ้ย
เฮ้ยเพิ่งเล่นอะไรไปซ้อนบอลเก่งวะ
นี่เป็นไงนี่กูไปดู ติ๊กต็อกมา
ปลอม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 เสมอเสมอ
ว้า ไอ้เหี้ย
อืม
เฮ้ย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 รอด้วยนี่กระโดดเดี๋ยวกระโดดเพื่อความเร็วไอ้เหี้ย
อืม มึงใช้ตัวอะไรอ่ะ
อ้าว นานๆมันตะกล้องเราก็ต้องไปมาตะกล้องไอ้เหี้ยกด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  โอ้ยส่งส่งไกลยังวะ เอ้ยรอด้วยทุกคนเอ้ย พระเอกต้องได้เตะอิสกิต้องได้เตะ อิสกิโยอิจิ
เดี๋ยวเจที่นั่นรู้จักว่าเจพี่เก๋
ไอ้ เกมโชว์ตูด
แต่ว่า
ไอ้ส่งมาส่งมาให้พระเอก ส่งมาให้พระเอกเฮ้ยดีมาก
เราเป็นลิงเลย
เหี้ย ส่งมาพระเอกไอ้ทำสกอร์ไอ้เหี้ย ว้า พระเอกว่าทำคะแนนเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
พระเอกเอ็นโดไม่รู้
พระเอกพองคนละเรื่องไอ้โง่
เอ็นโดไม่รู้เว้ยน้อง
ไอ้ยืนนิ่งอย่างงี้โดนกูแย่งเดินเดินกูเดินไอ้ต้องเตะเตะเพิ่ม speed อ้าวใครวะเนี่ยอืมโดนกูแย่งต่อเอ้ยกูชนด้วยอ้าวเฮ้ย เอ้ยอย่ารอด้วยรอกูด้วยไอ้เหี้ยไม่รอ
อร่อยของอร่อย
ไม่กูต่อจิ๊กซอว์อยู่ไอ้สัตว์ใจเย็นไอ้เหี้ย
อร่อย อี โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
มาไอ้สัตว์
เฮ้ยขอระเบิดขอระเบิด
ตา เฮ้ยเขาส่งเขาส่งให้มึง
เดี๋ยว
ให้มึงเล่นตัวก็โกงไอ้อะคุย ส่งมาให้พระเอก อีโก้พร้อมแล้วอีโก้พร้อมแล้ว
ไม่ ไอ้ซามิเก
เตะพ่อ
รับได้เลย
เฮ้ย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 ไอ้ส่งมาเหี้ยไม่พระเอกเตะแล้วนี่
หมดเนี่ย
ส่งมา
อ้า
เนี่ยมันไม่ใช่พระเอกมึงโดนแย่งบอลเนี่ยเดี๋ยวพระเอกแย่งบอลคืนเฮ้ยมึงใครเนี่ยโอ้ยเหี้ย
พระเอกไงพระเอกตัวจริงอ่ะอะไรแย่งวันเออ
นี่เป็นไงเป็นไงเอ้ยกูต่อจิ๊กซอว์
ให้กูเดี๋ยวกูส่งกลับไป
กูต่อจิ๊กซอว์อีโก้อีชนแม่งเลย ได้เล็กโอ้ชื่อตัวด่า
โอเคเข้า <laughs>
เฮ้ยอย่ามาอืมเต้น เอาเอาเอาโดนกูแย่งอ้าวเฮ้ย เหี้ยแม่งบอลแม่งค้างไอ้สัตว์เฮ้ยส่งมาพระเอก
นู่นก็พระเอก
เชี่ยพระเอกตัวปลอม เนี่ยพระเอกตัวปลอมเตะไม่ได้พระเอกตัวจริงเตะได้เว้ยเอามา สวัสดี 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 ไอ้ดูพระเอกเตะเนี่ยดูดิพระเอกตัวปลอมไม่มี plot armor ไอ้เหี้ยเตะไม่ได้โง่เดี๋ยวกูเตะตูดเลย ไอ้เอาบอลมา อืม
Among Us
ไม่กูเอามึง โอ้ยก็อะไรสักอย่างไอ้ผู้เชี่ยอะไรไม่รู้
เดโต
ฉันจะทำ ฉันจะประตูด้วยตัวเอง โคตรเดียวเลยเต้นมากเลยเป็นกองกลางได้เก่งที่สุดในโลกเลยอ่ะเขายืนชูแขนด้วยชูจักรแลอ่ะ อืมกูว่ากูตัดช่วงนี้ออกแน่นอนเนี่ยช่วงไม่จำเป็น
แต่พ่อ
กูนี่อ้าวเว้ยแย่งกูไปกองหน้าเอากองหน้ามาไอ้สัส
อ่า
กูเป็นกองหน้าเรียบร้อย ผมจะกลายเป็นกองหน้าแล้วครับ ดูหนังหน้ากองหน้าคนนี้ไว้ถึงแม้
หน้าเหลี่ยม
หนัง <laughs> ไม่เหลี่ยม
หน้าเหลี่ยม
ไม่กู
เหลี่ยมจัดคม
ไม่เหลี่ยมไอ้เหี้ยมัวซั่ว
ไอ้นุ่นก็เหลี่ยมไอ้
มันไม่เหลี่ยมวันนี้
กู กูไม่เหลี่ยมกูกลม
วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยมาดิ กู เอ้ยเฮียชนกู เอ้ยเก่งยังวะไอ้เฮียคิง คิง เฮ้ย <laughs> วิ่งตามกันหมดเลย มาดิมาดิมาดิ อี อีอ้าว อีอ้าวโอ้ยมึงจะซิกแซกไปหน่อย เฮ้ยจังหวะนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเรานาทีพระเอก ไดเรคเตอร์ชื่อโตดา
ไอ้
เต้นกูเต้น เล่นไอ้เหี้ยกูเต้น
ไอ้
มาดิมาดิ ได้ จ้า
ไม่ได้โตเอาไม่แล้ว
กูไม่มี skill ไอ้เหี้ยจริงฉันไม่สามารถไต่เข้าบอทได้ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเดินไปตรงนู้นแล้วมันเดินไปตรงนู้นแล้วโอ้ยดีมากส่งให้ส่งให้พระเอกตรงนี้พระเอกจะโชว์เท่
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ส่งมา ดีมาก เฮ้ยไม่
ระวังโดน
ไม่ ไม่
ระวังโดนไอ้โดนแทง
กูวิ่ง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 ไม่ไม่ส่ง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 กูไม่ส่งกูเบียวกูเบียว
ไม่ตกไม่ตก มันจ้องจะเล่นมึงอยู่
ไอ้โง่โดนกูเต้นโดนกูลำไอ้สัตว์ ไอ้กองหน้าบิดโดนกูหมดอ่ะ เฮ้ย มึงแย่งบอลพระเอกไม่ดีอ่ะ เนี่ยมึงไม่มีบอลอาร์เมอร์เนี่ยมึงโดนแย่งแล้วไอ้คนข้างหลังโดนกูเอาเฮ้ย เหี้ย กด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  ว่าเตะแล้วเหี้ย ไอ้เชื่อใจพวกมึงเฮ้ย เหี้ยสุดโหด เฮ้ยส่งมา ส่งมา โถ่เว้ย
เตรียม
กูเกือบโดนกูโดนแย่งโดยบาโลโชเออะไรเงี้ย
ปะโล
ไม่ไม่ทันหรอกอืมเลี้ยงเลี้ยงไม่เก่งเก่ง โดนกูชน ไดเล็กโตชูโตดานี่ช็อตสุดท้ายพระเอกต้องเตะ กูจะทำประตูด้วยตัวคนเดียว อย่ามายุ่งอย่ามาแซะอืมเต้นคนแม่งบังกันหมดเลยอะไรวะ ตาหน้าอยากเป็น
แก๊ปฟู้ด
เฮ้ย
แก๊ปฟู้ด
เฮียแกมาเตะบอลด้วยกูเพิ่งรู้ เฮียจะขับมอไซค์มาเตะบอล
ขอขอ กะเพราหมูกรอบที่หนึ่ง
มากูพร้อมแล้วกูอยากเป็นจีเคมาก
กิมมี่หมูปิ้ง
ไอ้นี่อยากเป็นหมูปิ้งเนี่ย
เอออิซากิพ่องเป็น จี เค
เดี๋ยวก็มาดูกิน เฮ้ย
โอ้แล้วโกก็เป็นบอทไอ้เหี้ยบ้าไป
เจอ ไอ้กูมาแล้ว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 ทุกคน พระเอกมาแล้วโอ้ยพระเอกไอ้เหี้ย
เออโกโกโนรัดโนโนรัด
เฮ้ยเดี๋ยวพระเอกพลิกสถานการณ์เองนี่เฮ้ยไปไกลๆดิ อืม อืมไม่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 
ชิโร่ไงที่มันอยู่ในไอ้เนี่ย
อาจ้า
ที่แบบอยู่ในโหมดแล้ว
อาจ้า
ห้าสิบห้าต่อห้าเออ
อ่าเฮ้ยมาสไลด์อย่างนี้สไลด์ใส่พระเอกไม่ดี เรียบร้อย มาเตะไอ้เหี้ย มาเตะอะไร เนี่ยมึงโดนพระเอกทำสกอร์ละ กูเป็น จี เค ที่เดินแหลมเลย จี เค ปกติเขาต้องเฝ้าประตูไอ้กูแม่งเดินแหลมไปเตะหน้าประตูเลย แล้วจริงก็เข้ามาเรียบร้อยโดนเพื่อนกูแย่ง เฮ้ยจังหวะนี้พระเอกต้อง พระเอกต้อง นี่ไงพระเอก
เฮ้ยเหี้ยเบียวอะ
อืมอืมคิดก่อนคิดก่อน
ข้าวเหนียวหมูปิ้งอร่อยไหม
เฮ้ยสไลด์สไลด์อืมเฮ้ยไกลๆเฮีย จังหวะนี้ เฮ้ยสไลด์ เฮ้ยสไลด์เรียบร้อยโดนกู เปิดจิ๊กจอด้วยจิ๊กจออาตา
เฮ้ยจิ๊กจออะไรคือจิ๊กจอไอ้เหี้ย
อืมใจละจิ๊กจอ เฮ้ย ไอ้เฮีย โคตรเก่ง นี่เฮียกูทำไปสองประตูแล้วกูมันเก่งเกินกูต่อจิ๊กซอว์กูเบี้ยว
มังกรหา
โดนพระเอกแย่งบอลไอ้เหี้ยพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว
ขอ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 ปัดปัดปัด
ได้เลยเพื่อน
ฟักยู
อ่า กูแค่เผลอกดที่ขวาเองนี่ บอลมันแค่เบี้ยวเฮ้ย เหี้ยเพิ่งรู้การทำคะแนนแล้วก็เตะเพื่อนคือการทำแอสซิสต์ ถึงกูจะรู้นานแล้วก็เหอะ
นั่นมันเสมอทุกคนเสมอ
สมองที่ดีไงสมองที่ทำสกอร์ให้เพื่อนเลยนะเว้ยเก่งเกินไงสมองอย่างงี้ แน่จริงแกก็เตะเข้ามาเนี่ยกูก็ไม่ได้นี่สักทีเฮีย พร้อมแล้วมาเตะมาตรงมาเตะอะไรมาตรงมาเตะอะไรมาเตะอะไรมาเตะอะไร
เฮ้ยไม่ไหน เอาเฮ้ยระวังจะโห้งวางโจ้ง
เอ้ยไอ้เคียช็อตสุดท้ายพระเอกต้องเป็นคนเตะส่งมา ส่งมา ส่งมาเฮ้ยดีมาก
แอสซิสต์ไม่ได้นะไอ้หนุ่ม
จังหวะนี้ ไดเรคเตอร์ชูโตดา สุดท้ายกูว่าเตะอย่างเดียว กูเต้นแหละ
ไม่เอาแผน
ได้
แกฟูดเนี่ย อย่าไปกองหน้าละกัน
ไม่กูไม่เป็น
เอา
ไม่อยากเป็น อยากจบคลิปแล้วไอ้เหี้ย
หายไปไหน
อยากจบคลิปแล้วอย่างเงี้ยต้องแบบ คางเหลี่ยมๆ คางเหลี่ยมนี่แบบไม่ไม่ใช่เพราะนิสัยนะมันเหลี่ยมตั้งแต่เกิดอะแค่นั้นแหละไม่ไม่ไม่หรอกทุกคนลาก่อน เฮ้ยเออต้องสุ่มโชว์ตอนท้าย ปัดเหงื่อเลยปัดเหงื่อ
ดีดีไม่ไก่ไก่ไก่
วันดาคนหนึ่งไก่นี่เป็นคนขี้เกียจเนี่ยหุ้ย quest เต็ม maximum เลยกดรับให้หมดเลยอะ
ผมไก่ปลอมเออ
ไม่ไก่ปลอมไก่ไก่จริง ผมเชื่อว่าถ้ากดอันนี้มันต้องเพิ่มโชว์นานๆมีความเชื่อผิดๆจุดโฟกัสโฟลหมดแล้วมา เวทีหลักอืมเอาตัวอะไรดีเอาตัวอะไรดี ต้องเปิดเช็คต้องเปิดเช็ค ผมอยากได้อยากได้ดอนลอเรนโซ กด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 
โดนเล่นสวย
ถ้าผมได้มาจะดีใจมากผมจะเล่นเกมนี้ อีกแน่นอน
โม
ไอ้เรื่องมาผสมข้างล่างไปคิงไงอะผมชอบคิงไงคิงแม่งเป็นตัวที่ผมชอบสุดในเรื่อง ตัวที่ชอบยังมันคนหนึ่งนี่ใครไม่รู้อยาก
โอเค
คิงเท่ยังไงวะไอ้มันไอ้ไอ้ขัน
บาโล บาโล
ผมชอบผมชอบไอ้บาโล
บาโลบาโลคิว
ต้องไปชอบยัง เอ้ยกูเกลือไอ้อะไม่อยากเกลือเลยของอยากได้ดอลลาร์เลนโซกูใช้ทั้งทั้งตัวเลย ทำไม กดเลยถึงจะเป็นไก่ปลอมก็เถอะ ว้าผมใส่โชคชะตาอย่าให้กูเป็นพระเอกไอ้เหี้ย มึงก็แต่พระเอกอย่างเดียวเนี่ยอิสกิเนี่ย เนี่ยกูได้อิสกิอ่ะกูได้อิสกิว่าเพราะว่ามันอยากให้กูเป็นพระเอกไอ้เหี้ย โชคชะตาอยากให้กูเป็นพระเอก อ้าว เป็นคนซะงั้นโอ้โห อ่าจบคลิปแล้ว มาเจอกันคลิปหน้านะนะคนระวังคางเหลี่ยมๆไปทิ่มหน้าคนอื่นนะ ตลับ
สองจิตอู
<laughs> งูคางมันเหลี่ยมไม่คางไม่ได้แหลมไม่เหี้ย เออจบคลิปเลย